ครับกับสวัสดีครับกับสวัสดีทุกท่านนะครับมื้อนี้ก็อยู่สวนฝรั่งคือเก่านะครับที่จริงผมมาเตรียมแปลงนะครับ เตรียมแปลงปลูกฝรั่งนะครับ อันนี้ไถไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ้งนะครับ เดี๋ยวเบิ้งตรงนี้กันนะครับจักหน่อยนะครับ อ่า อันนี้เป็นฝรั่งหงเป่าสือนะครับฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นฝรั่งไส้แดงพันธุ์ต่างๆนะครับก็สิมีแดงไข่มุกก็สิมีเอ่อ เนี่ยก็แตงโมนะครับก็สิมานี่มีจิมเอ่อบ่แม่นจิมจู เอ่อมีหงเป่าสืออยู่ต้นหนึ่งอยู่ครับสุดๆต้นสุดท้ายนะครับแล้วก็สิมีหงจวนนะครับ อันนี้เป็นหงจวนสือนะครับ หงจวนสือนะ อันนี้มีต้นเดียวนะครับ อันนี้เป็นหงจวนสือนะครับ มีต้นเดียวนะ อ่า รุ่นต่อไปนะครับกำลังเริ่มมีห่อแล้วนะครับห่อค่อยๆห่อไปเรื่อยๆนะครับหลังจากผ่านไปประมาณเดือนสองเดือนนะครับตอนที่ผมเก็บเสร็จนะ อันนี้ก็เป็นรุ่นต่อไปนะครับ ติดหน่วยดีขนาดบักซีดาผมนี่ นะครับเนี่ย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นต่อไปแล้วนะครับเป็นรุ่นอันต้นนี้ผมทำสาวไว้นะครับเนื่องจากตอนนั้นมันเป็นเอ่อ เป็นโรคเป็นโรคนะครับเป็นอย่างกับเพียไฟผมเนาะเป็นเพียไฟลงนะครับใบเป็นจุดหมดต้นเลยครับใบเป็นจุดแล้วก็หน่วยมันตอนมันเป็นหน่วยมันก็เป็นจุดนะครับลูกมันลูกมันเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดเลยนะครับผมก็เลยตัดทำสาวไปนะครับตัดโลนเลยนะครับ เรือตะกิ้งเนี่ยครับมีห้อยตัดนะครับมีห้อยตัด นะครับตัด นะครับ ตัด ตัดเนี่ยครับ ตัดเป็นกิ่งแล้วมันเริ่มแตกออกมาใหม่นะครับแตกออกมาใหม่นะครับแล้วที่นี่พอมันแตกยอดออกมาใหม่มันก็สิมีดอกติดมานะครับมีดอกติดมาแล้วก็สิมีเอ่อหน่วยติดมานำนะครับอันนี้คือโลนเห็นปะ นี่มันโลนออกนะครับโลนออกแต่ของผมก็สิโลนออกส่วนหน่อยนะครับ แต่ก็พอจับทางได้นะครับ ว่าเฮ็ดจังใดบ่ให้มันโลนหรือให้ให้มันโลนหน่อยที่สุดนะครับ ให้มันร่วงหน่อยที่สุดนะ ทดลองไปหลังจากทดลองไปนะครับก็พ่อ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 สิจับทางได้นะครับว่าว่ามันเป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็ซุปดอกร่วงไปแล้วนะครับนะครับดอกโลนออกหมดแล้วนะครับเริ่มติดหน่วยขึ้นมานะครับ นี่เห็นว่ามันก็มีโลนมีร่วงธรรมดาครับเรื่องปกตินะครับแต่เฮาเฮ็ดจังใดให้มันร่วงหน่อยที่สุดนะครับนี่เห็นบ่ร่วงนะครับ ร่วงร่วงออกนะฮะ ร่วงออกนะครับแล้วเฮาสิเฮ็ดจังใดให้มันหน่อยที่สุดลอง ค้นหาเบิ้งนะครับหาวิธีเบิ้งนะครับหาวิธีให้มันเกี่ยวกับของเฮาเบิ้งนะครับเนี่ย ของผมมันก็ติดติดปกตินะครับติดปกติแต่ แต่ต้นนี้เฮ็ดพร้อมกันนะครับดอกหน่อยนะครับดอกหน่อยแล้วก็แต่มันมีมีลูกออกมาอยู่นะครับมีลูกออกมาอยู่เนี่ยครับ มีลูกออกมาอยู่คือกันนะครับ ลงทำสาวไปนะครับทำสาวไปนะครับแต่อันอันที่ว่าทำสาวนะครับลูกก็เริ่มเริ่มติดดอกขึ้นมานะครับมีติดดอกขึ้นมาแล้วนะครับดอกอันใดดอกบานนะครับ ดอกบานนะฮะซุ่มดอกบานแล้วนะครับ เริ่มเป็นตุ้มเป็นตุ้มขึ้นมานะครับนี่ นะครับ นะครับ เริ่มเป็นตุ้มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเห็นว่าดอกร่วงแล้วนะครับนี่ร่วงนะครับ ร่วงเรื่องปกติครับเรื่องปกติดอกร่วงอย่าไปซีเรียสมันนะครับ นี่ผมดอกร่วงนี่กันนะฮะ
มันกินไหม
เรื่องปกติ มันพากินไปหน่อยนี่ อ๋อฉีดเราจะเป็น <laughs> อืมอันที่ฉีดนี่เป็นน้ำส้มข้นใหม่นะครับน้ำส้มข้นใหม่หาซีซีกับน้ำนะครับเอามาห่อนะครับ
เอออีกก็ได้ ลูกลูกนี้ลืม
ลูกนี้บ่ได้ห่อนะครับเลยปล่อยเลยนะครับ ป้ายางยางมายำใดก็เอาน้ำส้มข้นใหม่มาฉีดไว้นะครับ ไปเดี๋ยวห่อกัน
ฝั่งนี้หมด
ฟังข้างไหน มันอ้อมไม่พี่กันนะ
ลูกนี้หมดหรือยังฝั่งนี้มีไหม
บ่เห็น หน่วยใหญ่ละหน่วยใหญ่ละเป็นตุ้มหลายแห้งนะครับ
เป็นสั้นละ
ต้นนี้หลายนะครับ บัดรอบสองนะครับบัดที่นี้เอาลูกรอบสองนะครับผมจะปล่อยเต็มที่เลยนะครับผมมีการเด็ดนะครับผมมีการเด็ดบ่มีบอกว่าต้นนี้เอาสิบลูกพ่อยี่สิบลูกพ่อบ่มีครับ เก็บ ยัดเต็มอย่างเดียวรอบนี้นะครับมา
ลูก
นะครับ
เอาไปกินไหม
อืม อันนี้อะไรเอาไปกิน
นั่นนะ
นี่ป่ะ
นี่
เอามาดู อันนี้เป็นเอ่อน่าจะเป็นแตงโมนะครับ แตงโม นะ
ต้นไหน
อันนี้เป็นแตงโมนะครับ อืม อันนี้น่าจะเป็นแตงโมนะครับ
เอาเลย
คุณพ่อไป สุกไป
มันก็ได้หมดแหละ
อืมเอามาจากหน่วยวะเนาะมากิน
กินเฉย
มากินเถอะ ตัดรถนะเออนะครับตัดออกเหมือนกัน เพราะมันมันมีดอกอยู่นะครับมันมีดอกมีหยอดออกมาอยู่ผมก็ตัดออกหน่อยๆนะครับ ถ้าอันใดว่ามีดอกมีหยอดนี่ซุปนี้ต้องมาแต่งกิ่งไหมนะครับเพราะว่าผมบ่ตอนละนะครับ เพราะว่างาสีโกโรเกเรขึ้นนะครับ สีขึ้นไปแล้วก็บ่มีอัน อันนั้นนะครับ บ่มีหยอดนะครับนี่ สวยมากนะครับ อืม
กินลูกเดียวพอ
อืมเดี๋ยวกัดเบิ้งนะครับขออนุญาตนะครับนะ อืม หวานนะครับ รับต้นนี้นะครับ ต้นนี้ ผมอันนั้นนะครับกิ่งมันบ่งามนะครับออกมาตอนแรกมากิ่งมันสิบ่งามนะครับสีไปทุทิบนะครับ ผมก็เลยมาแต่งกิ่งใหม่นะครับ ปกติอันสิปล่อยเลยนะครับ นี่ครับแต่งกิ่งใหม่เพราะแต่งกิ่งใหม่มันก็สิมีอ่า มีตุ่มดอก
ก็ลืมห่อ
นะ เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวไปห่อนะครับอืม
มันลูกใหญ่แล้วอ่ะ
เหรอ นะครับ มันสิมีกิ่งมียอดมีเดินออกมานะครับ มาหลายเนาะ นะครับผมก็ตัดตัดตัดไปเรื่อยๆนะครับอย่าไปหยานมันครับถ้าเฮาแหงบ่ตัดนะครับนี่จังซี่ครับดอกไหลนะครับถ้าเฮาแหงบ่ตัดนะครับ ถ้าบ่ตัดเอ่อ อ่ามันก็สิบ่แตกมันก็สิยาวไปเรื่อยๆนี่จังซี่จังซี่นะครับเดี๋ยวยางเบิ่งนะครับ นี่ นะครับ ถ้าเขาบ่ตัดมันก็สิยาวไปเรื่อยคือต้นนี่นะครับ นี่ต้นนี้คือบ่ตัดนะครับเนี่ย มันก็สิยาวของมันเรื่อยๆนะครับนี่ ยาวไปเรื่อยๆยาวไปเรื่อยๆแล้วบ่มีดอกนะครับบ่มีดอกดอกบ่แตกออกมานะครับบ่มียอดออกมาเพราะฉะนั้นฝรั่งนะครับอยากให้ติดดอกนะครับให้ตัดนะครับ ตัดเอ่อตัดดูเท่าใดแห่งดีนะครับ ตัดปล่อยของผม ของผมตัดปล่อยโหลดเลยนะครับตัดปล่อยโหลดปล่อยโหลดเลยเดี๋ยวมันก็เริ่มเริ่มทยอยแตกออกมานะครับห้างเที่ยกับตัดแบบ ถ้าแบบเนี่ยนะครับ คือจังต้นเนี่ยนะครับ ผมตัด ตัดไอ ตัดแล้วก็จ้งไว้น้ำนะครับซุ่มนี่ซุ่มใบใหญ่ๆนี่คือคือคือกิ่งเก่านะครับที่ผมบ่ได้ตัดนะครับนี่ซุ่มซุ่มตัดออกนะครับก็คือ อ่าผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่า จะตัดมันโลดหลายนะครับผู้เฒ่าเพิ่นบ่สำบายใจนะครับ เพิ่นบ่สำใจเอ่อบ่สำบายใจครับมันบ่มีอันอ่าบ่มีใบไว้สังเคราะห์แสงนะครับคือจังซี่จังซี่ผมก็ตัดส่วนหนึ่งนะครับส่วนนี้ผมบ่ได้ตัดนะครับซุ่มใบแก่ๆนะครับซุ่มใบอ่อนๆนี่ก็อยู่ข้างล่างนะครับ มันก็สิตัดอันนั้นออกมาครับอ๋อนี่นี่แล้วหน่วยใหญ่ นะครับหน่วยนี้บ่ได้ห่อนะครับเป็นหงปอเสือนะครับ นี่ นี่เขียวอยู่นะครับ เดี๋ยว นะครับนี่ เขียวเลยนะครับ เบิ่งมันสิใหญ่ส่ำใดเอาจงไว้นะครับบ่ห่อเบิ่งมันจะเป็นจังได อย่างเราไหนก็ไปกินละเนาะ นะครับ อันนี้อีกคู่หนึ่งนะครับอยู่หมองนี้มีแปดสิบต้นนะครับฝรั่งแปดสิบต้นนะครับ นะ ผมมีดอกมาแล้วครับ นี่ร่วงเห็นไหมครับ นี่ร่วงเลยนี่ครับนี่ร่วงนะครับร่วงแม่มออกเกือบหมดเลยนะครับนี่ร่วง ร่วงเรื่องปกติครับร่วง นะครับออกมาเลย นะครับนี่ร่วงร่วงลงนะครับ ร่วงลงนะครับเรื่องปกติอย่าไปซีเรียสมันนะครับเห็นบ่ร่วงนะครับใส่บ่ทันนะครับ ใส่บ่ทันก็เลยร่วงนะครับผมใส่ปุ๋ยบ่ทันมันก็เลยร่วงนะครับ ก็สิมีติดลูกอยู่ นะฮะ ติดลูกอยู่นะ เริ่มมีให้ห่อไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งตุ่มตอนผมก็มีนะครับ ผมก็ตอนไว้คือกันนะครับซุ่มกิ่งยาวๆผมตอนไว้ถ้าถ้าเอาเอาไปขยายเองนะครับ นี่ล่วงล่วงหลายเลยนะครับ เนื่องจากใส่ปุ๋ยบ่ทันนะครับ ใส่ปุ๋ยบ่ทันก็ล่วงนะครับ ใส่ปุ๋ยซ่านี่ล่วงเลยนะครับช่วงดอกกำลังบานนะครับใส่หกศูนย์ไปเลยผม นะครับ ล่วงนะ อันนี้ก็ติดหน่วยหลายนะครับ ติดหน่วยติดหน่วยหลายนะครับ ติด นะครับอันนี้ตอนเพียบเลยครับต้นนี้ นะครับ ห้างต้นกับตอนห้างต้นกับนั่นตอนได้ยุละเล่านับนับมันนั่นเลยพ่อลอยวะ อาจจะลอยตุ่มนี้แล้วเนาะ ประมาณนั้นนะครับ อืม อ๋อ
อืมหมด
ยังหมดป่ะ หมดงาม
หมดเอาที่มันหนีน้ำอยู่
นี่หน่วยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสีเดฮอ ประมาณเหรียญสิบนะครับ เอาถุงเบอร์เบอร์อะไรหกคูณสิบสี่ป่ะ หกคูณสิบสี่นะครับ มามัดนะครับตัดก้นนะครับ อืม อ่า ตัดก้นมันนะครับมัด แล้วก็เอากระดาษนะครับกระดาษห่อนะครับใช้แผ่นของใช้แผ่น สองแผ่นนะครับ สองแผ่น กระดาษสองแผ่นนะครับประกบกันนะครับ แล้วก็เอามาเย็บเลยนะครับ เฮ็ดจังซี่ไปเรื่อยๆนะครับของผมบ่ได้ เฮ็ดเป็นชุดแบบว่า เก็บหมดนี้ยังเฮ็ดลูกเก็บหมดนี้ยังเฮ็ดลูกบ่ได้เฮ็ดจังซั่นครับของผมเฮ็ดไปเรื่อยๆมีห่อให้ห่อจงไว้อันใดเป็นดอกจงไว้นะครับ นะครับ เก็บมุม เฮ็ดปุ๊บเสร็จแล้วนะครับประมาณนี้นะครับห่อบักซิดานะครับ อืม ห่อซิดานะครับ
นี่
เวลา มดนะครับ มีมดนะครับเห็ดโค่นบริเวณโค่นต้นให้สะอาดนะครับ บริเวณโค่นต้นให้สะอาดย่างเบิ้งซุเมอร์นะครับ ย่างเบิ้งพยายามย่างเบิ้งซุเมอร์นะครับ ในช่วงแดดละนะครับ นี่คู่หนึ่งนะครับ แดดนะครับมียอดมียางขึ้นมาเมื่อเหรอของผมอะนะครับ แตกขึ้นมาใหม่นะครับ เดินยอดขึ้นมาใหม่ ยอดขึ้นมาใหม่แล้วก็มันมันสีงามกว่าเก่านะครับบ่บ่มีบ่มีแมงนะครับ แมงจอหน่อยนะครับบ่แม่นบ่มีนะครับ แมงจอหน่อยอีกอย่างเฮาต้องขยันฉีดฉีดอย่างต่อเนื่องจังหน่อยนะครับของผมไม่ได้ใส่สารเคมีเลยนะครับผมมีสารเคมีเลยนะครับขยันฉีดจังหน่อยนะครับ ถ้าเฮาห่างไปยัก พ่อเฮาปกติเฮาฉีดทุกเจ็ดมื้อบ่ครับบ่เฮาห่างไปจักเอ่อ จักอาทิตย์หนึงสิเว้นไปอีกจักอาทิตย์หนึงสิมาฉีดจังซี่นะครับ มาที่นี่มันก็จะเฮ็ดให้ แมงมากินนะครับแมงมาอยู่นะครับ ตุ่มดอกนะครับ แมงมาอยู่นะครับเฮ็ดให้แมงมาอยู่แล้วก็เอ่อ ไอ้มากินน้ำนะครับมากินดอกของเฮาน้ำนี่ครับอันนี้ยอดมันอันนั้นแล้วนะครับเฮากระเด็ดออกนะครับมันยาวแล้วหลายคูใบแล้วเฮากระเด็ดยอดออกน้ำ นะครับ ทั้งสี่นะครับของผมสิจงไว้ประมาณสัก เอ่อห้าหกคูใบนะครับห้าหกคูใบนะครับผมก็สิเด็ดยอดออกนะครับ เด็ดออกมันก็สิแตกกิ่งใหม่ขึ้นมาอีกนะครับเรื่อยๆนะ อันนี้ก็สิมี อ่ะก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะ นะครับ แล้วก็สิมีเอ่อกิมจูแดงเบอร์สามอยู่น้ำนะครับต้นหนึ่งนี่ อันนี้เป็นจิมจิมจูแดงเบอร์สามนะครับ มีดอกมัน มีดอกน้ำนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิเด็ดดอกถิ่มก็นะครับ นี่ กิมจูแดงเบอร์สามนะครับนี่ เอาดอกถิ่มกันนะครับ ท่านได้เอาดอกท่านได้เอาลูกนะครับ กิมจูแดงต้นน้อยอยู่นะครับบอกกี่เดือนเองนะครับ ผมก็สิเด็ดถิ่มเด็ดดอกถิ่มก่อนนะครับเด็ดยอดไปแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็สิมีอันอันใหม่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมันก็สิมีอันใหม่ขึ้นมานะครับ เด็ดทิ้งมัดครับอันที่ไปเป็นดอกนะครับ เพื่อจะให้มันไปเลี้ยงลำต้นให้ลำต้นมันใหญ่นะครับ เลี้ยงลำต้นมันใหญ่นะครับ เด็ดออก มอสันมันก็ไปหาดอกมันบ่ใหญ่นะครับ มันบ่ใหญ่ขึ้นมานะ งาใดบ่เอานะครับยังมาแต่งที่หลังนะครับ ให้มันใหญ่ขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วเราก็จะมาแต่งที่หลังเอานะครับ นี่ ตัวนี้ยังติดไหลนะครับ ติดเป็นหน่วยนะครับ ตัวนี้ติดไหลนะครับ ตัวนี้ละเล่า สามสิบสี่สิบหน่วยนะครับเก็บหมดผมอ่ะ ตอนเนี้ยนะครับ แห้งกิ่งไหลแห้งเก็บนะครับเด็ดเด็ดยอดให้มันแตกกิ่งออกมาหลายๆนะครับเราเก็บอย่างเดียวแบบที่นี่นะครับนี่ครับเริ่มห่อนะครับทางไหนก็ห่อละนะครับพี่ช่องพี่ซองนี่ซองหน่วยนี่ห่อได้แล้วนี่ นี่อยู่นี่ครับมีสองหน่วยนะครับ
ต้นใหญ่มากเลยนะ
นะครับ ห่อไปเลยเห็นแล้วห่อไปโหลดนะครับเขาเตรียมอุปกรณ์มาอยู่นะครับ ห่อไปเลยอย่าไปอันนั้นห้างเที่ยวห่อซ่าอะไรกะ เพียลงก่อนนะครับแม่งเขามากินก่อนนะครับนี่ เพียลงก่อนแม่งเขามากินก่อนนะครับแต่เห็นเราห่อไปโหลดนะครับเตรียมเตรียมลงมาตลอดนะครับ มีหน่วยหนึ่งอยู่ข้างหลังเนี่ย นะครับนี่หัวตะเห็นนี่ นี่ครับ นี่ เด็ดออกเบิ้งเด็ดเด็ดใบมันออกเบิ้งนะครับ นะฮะ นะฮะ น้อยๆนะครับสมีก้อยเนี่ยมั้ง ผมห่ออย่างเดียวนะครับ ห่อไปก่อนเห็นแล้วห่อไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ พอเวลาเอ่อ เอ่อเฮาเบิ่งลูกเฮาก็เบิ่งสีเอานะครับ ผมสมัยตะกี้ ชุดแรกนะผมนับมือนะครับ เริ่มมีประสบการณ์น้อยๆก็ บ่นับมือแล้วนะครับ จับเบิ่งหน่วยนะครับ จับเบิ่งลูกมันลูกมันสิประมาณขนาดใดนะครับพอฮู้ฮู้ว่าลูกมันประมาณขนาดใดแล้วเฮาก็ เบิ่งสีมันเบิ่งสีผิวเบิ่งดีดเบิ่งเสียงนำแน่ฟังเสียงนำแน่นะครับ มันก็สิ
อันนี้เอาหมดเลย
เก็บข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับ เอาหมดเลยก็ได้ ลองเบิ่งมันเป็นจังได
มันจะลูกเล็กนะ
เออก็สั่นเด็ดออกหน่วยหนึ่งกิ่งหนึ่ง เอาหน่วยใด เอาหน่วยบนออก อืม อืม หน่วยบนก็เด็ดออกเลย นะครับ ตัดทิม อ่า จงไว้กิ่งละหน่วยนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ
ต้นใหญ่ละ
ต้นแบบสีดานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ